สวัสดีครับ พี่น้องผู้สนใจในภาษาเขมรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับพยัญชนะของภาษาเขมรต่อนะครับ ในพยัญชนะภาษาเขมรเนี่ยจะมีรูปมากกว่าเสียงนะครับ รูปนะครับแล้วก็เสียงครับรูปคืออะไร รูปก็คือเช่นกนะครับ เสียงก็คือเสียงอ กนะครับ เสียงอ รูปโกนะครับ ตัวนี้ เสียงอะไร เสียงโอ ดังนั้นรูปกับเสียงเนี่ยในภาษาเขมรที่ผมบอกเมื่อกี้นะคือ รูปจะมีมากกว่าเสียงนะเราจะต้องแยกพยัญชนะทั้ง สามสิบสาม ตัวเนี่ยออกมาเป็นสองกลุ่มด้วยกัน คือกลุ่มเสียงอกับกลุ่มเสียงโอนะครับ วันนี้เราจะมาแยกรูปและก็เสียงของพยัญชนะภาษาเขมรนะครับอ่ะไปกันเลยพยัญชนะจำพวกเสียงอนะครับ มีอะไรบ้าง มีก ค จ ช ด ท น ต ท บ พ ซ ฮ ล อ นะครับ อ่านนะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ ก ค จ ช ด ท น ต ท บ พ ซ ฮ ล อ นี่คือพยัญชนะจำพวกเสียง อนะครับจำพวกเสียงอ มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าตัวนะครับอ่ะนับเป็นภาษาเขมรนับเลขเป็นภาษาเขมรเลยนะครับ มวย ปี ใบ บวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี ปรำใบ ปรำบวน ดอบ ดอบมวย ดอบปี ดอบใบ ดอบบวน ดอบปรำ มี ดอบปรำตัวนะครับมีสิบห้าตัวนะครับอ่ะวิธีเขียนเลขภาษาเขมรก็คือ มวย ปี ใบ บวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี ปรำใบ ปรำบวน ดอบ ดอบมวย ดอบปี ดอบใบ ดอบบวน ดอบปรำนะครับ นี่คือเลขภาษาเขมรนะครับหากเรารู้จักพยัญชนะเสียงอแล้วนะเราก็จะมาทำความเข้าใจว่าเวลาเสียงอเนี่ยเอาสระมาประกอบเนี่ยนะครับเขาออกเสียงยังไงนะดังนั้นลองดูนะครับตัวอย่างเช่นนะครับกอนะครับกอคือเสียงอะไรนะครับกอสระอานะครับผมจะเปลี่ยนสีนะครับสีขาวก็คือตัวพยัญชนะส่วนสีแดงก็คือตัวสระนะครับกอสระอานะอ่านว่า กานะครับกาคือตรงกับคำนี้ในภาษาไทยนะครับ กา กาน้ำนะครับกาน้ำกาที่ใส่น้ำนะครับ ต้มน้ำเอากามาต้มน้ำนะครับนะกา ต่อมาก็คือคำว่า นะครับ เข่า เข่า คอก็คือ กางเกงนะครับกางเกงอันนี้สำหรับ บางคนได้ จังเรียนภาษาไทยนะครับ <laughs> อ่านว่าเข่านะครับเข่าภาษาไทยก็คืออะไร กางเกงนะครับกางเกง นะครับเจ้านะครับ ก็คือหลาน หลานนะครับ อ่านจอ จอ จอก็คือเสียงอ สระเอาอ่านว่าเจ้านะครับเจ้า ตรงกับภาษาไทยนี่เหมือนกันนะครับเนี่ยออกเสียงนี่เลยนะครับชัดเจนมากเลยเนี่ยนะครับเจ้านะครับเนี่ยเจ้า เหมือนกันเลยครับออกเสียงตรงเป๊ะเลยนะครับ ตรงเวอร์เลยครับ <coughs> ต่อมาก็คือคำว่า ชัย คำว่า ชัยนะครับ ชัย ชัยในภาษาไทยก็คือชอสระไอ นะครับชอสระไอ อ่านว่าชัย นะครับ กินนะครับ ต่อมาคำว่า ดม นะครับดม นะแปลเป็นไทยก็คือก้อน ก้อนนะครับก้อนดินก้อนอิฐนะครับ ดม มันเป็นดมมันนะครับดมมันนะเนี่ยมันเป็นคำนี้นะครับออกไม่ใช่ออกเสียงคำนี้นะครับนี่ไม่ไม่ถูกนะครับออกเสียงนี้ไม่ถูกนะ ออกว่า ดม ดม นะครับ ต่อมาคำว่า นอ สระอานะครับ อ่านว่า นา นะครับ นา นะ ก็คือภาษาไทยก็คือ ไหน เช่นคำว่าไปไหน ภาษาเขมรเรียกว่า เต่านา เต๋อ นา นะครับ เห็นว่าคำว่าไปเนี่ยหมายถึงคำว่าไปนะครับ เต๋อนะครับ เต๋อ นะไหน นานะครับ ต่อไปคำว่า ตา ครับตา นะตาก็คือในภาษาไทยก็คือตา ตานะครับ ตาในภาษา เขมรกับภาษาไทยเนี่ยตรงกันนะครับ ออกเสียงตรงกันเลย แต่ว่าความหมายเนี่ยมันจะ คล้ายๆกัน ความหมายของคำว่าตาในภาษาเขมรเนี่ยก็คือ พ่อของคุณแม่ พ่อของคุณพ่อ เขาเรียกว่าตานะครับ คือจะไม่ เรียกแยกออกแยกจากกันเหมือนภาษาไทยกับตาเนี่ย ตาเนี่ยแปลว่า เป็นพ่อของคุณแม่นะครับ ส่วนพ่อของคุณพ่อเขาเรียกว่าปูใช่ไหมนั้นในภาษาเขมรจะไม่ไม่แยกนะครับ เขาจะเรียกทั้งสองอย่างเลย ก็คือตานะตาเนี่ยหมายถึงพ่อของ คุณพ่อแล้วก็พ่อของคุณ แม่นะครับ ตา ต่อไปคำว่าโทนะครับ ทอ สระโอ อ่านว่าโท นะอ่านว่าโท ทอโอโทนะครับโท แปลว่า แจกันนะครับนะ ต่อมาคำว่า นะคำว่าบา บาร์นะครับ เอา เดี๋ยว อันนี้จริงๆสำหรับพี่น้องที่สนใจอาจจะงงนะครับผมจะพยายามลบออกที่มันเกินมา บาร์บอนะครับบอสระอา บาร์นะครับ ในภาษาไทยก็หมายถึง หาก หาก นะครับ ต่อมาก็คือคำว่า แผ่ พอ สระแอ อ่านว่า แผ่ แผ่นะครับ แผ่ในภาษาไทยก็คือหมายถึง แพนะครับเรือนแพนะครับเรือนแพ แพนะครับ ต่อมาคำว่านะครับ นะครับ ซอนะครับซอ สระเอ อ่านว่าแซ ซอในที่นี้ก็ออกเสียงเหมือนภาษาไทยเลยครับซอโซ่นะครับ ซอโซ่นะครับเราจะไม่ออกเสียงว่าสอ จำพวกนี้นะครับ นะต้องออกเสียงว่าซอนะครับซอสระเออ่านว่าแซ นะครับ แซในที่นี้ หมายถึง ม้า จริงๆแล้วนะครับใน ในภาษาไทยเนี่ยลึกๆแล้ว คำลึกๆนะครับคำโบราณหรือคำในกลอนเนี่ยนะครับในกลอนในบทกลอนในกาพย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีคำ ในคำว่าแสะเหมือนกันครับ แต่เขาเขียนว่ายังไงเขียนว่า นะแสะนะครับแสะ นะครับ เนี่ยคำเนี้ย ดังนั้นอ่านว่าแสะนะครับแสะซอแอะแสะ ต่อไปคำว่านะครับหอ หอนะครับหอหอ หอสระอ อ่านว่าหอ หอ หอก็คือ ในภาษาไทยก็คือหมายถึง เหาะนะครับ เหาะ ต่อมาคำว่านะครับ ครับ และลอลอสระแออ่านว่าและ ลอสระออ่านว่าลอ และลอนะครับ ในภาษาไทยก็คือเหลวไหล นะครับเหลว เหลวไหล นะครับเหลวไหล คือหมายถึงว่าอะไรทำอะไรที่ไร้สาระนะครับ เล่นเหมือนเด็กอะ เล่นเหมือนเด็กเล่นเล่นดุขเมรเนี่ย นะครับ อะไรหรอ คำสุดท้ายนะครับคำสุดท้าย คำว่า อมบอนะครับ อ นะอ เสียงอนะครับ สระออม อ่านว่าออม บอ บอ สระ อ อ่านว่าบอ อมบอ อมบอนะหมายถึง นะครับหมายถึง ได้นะครับได้ สังเกตดูคำว่าบอ ถ้าเรา นะครับถ้าเราเขียนคำว่าบอสระอา ตัวนี้สระอาใช่ไหม เราไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ เขียนแบบนี้มันจะไปตรงกับตัวฮอนะครับ ตัวฮอตัวนี้ ดังนั้นเวลาในพยัญชนะภาษาเขมรเนี่ย ถ้าเขาเขียนว่าบอสระอาต้องเขียนแบบนี้นะครับ แปลงร่างนะครับ แปลงร่างเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะ มันจะไม่ตรงกับหอตัวนี้นะครับ นะแปลงร่างในภาษาเขมรเนี่ยก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวบอพยัญชนะบอตัวเดียวที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ นะ ส่วน เขียนกับสระอื่นก็ปกตินะครับ แต่ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นะสระอานะครับ นะ สระอา หอหอสระอาก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม แต่ถ้าบอเนี่ยสระอาปุ๊บเนี่ยต้องแปลงร่างเลยนะครับ แปลงร่างเลยมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ นะ เขียนแบบนี้ นะครับ แล้วก็สระอานะครับ บานแปลว่าอะไร ได้นะครับ เนี่ยดังนั้นเพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวเกิน วันนี้ผมจะขอนะจบ พยัญชนะเสียงอเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะเอาพยัญชนะเสียงโอมาแนะนำให้ ทุกท่านได้เข้าใจนะครับในการเขียนพยัญชนะภาษาเขมรนะครับ หรือภาษากัมพูเชียนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ที่สนใจในภาษาเขมรได้เข้าใจเบื้องต้นในการเรียนรู้ พยัญชนะภาษาเขมรนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกด ติดตามนะ ผมจะทำคลิปออกมาบ่อยๆ เพราะช่วงนี้โควิดไม่ได้ไปไหนว่างนะครับ <laughs>